สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ ในเรื่องภาษาถิ่นวันนี้ครูจะมาอธิบาย และก็ให้ความรู้เพิ่มเติมกับนักเรียนในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องภาษาถิ่นกันเลยค่ะ ภาษาถิ่น คือภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันในท้องถิ่นต่างๆ ค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางที่เราอยู่หรือว่าภาคใต้นั่นเองค่ะ ก็จะมีลักษณะการพูดที่แตกต่างกันออกไปตัวอย่างนะคะคำว่าโกหก ภาคเหนือก็จะบอกว่าขี้จุ ภาคอีสาน ขี้ตั๋ว ภาคใต้ก็ขี้ฮกค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะคำว่ากลับบ้าน ภาคกลางเราก็จะบอกว่ากลับบ้านกันเถอะใช่ไหม ภาคเหนือก็บอกว่าปิกบ้าน ภาคอีสานคือเมื่อเฮือนนะคะ ส่วนภาคใต้ก็คือลอบบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าทำไรอยู่ ภาคเหนือคือยะยังอยู่ ภาคอีสานคือเฮ็ดยังอยู่ ภาคใต้คือทำไรอยู่ <laughs> ประมาณนี้นะคะ สำเนียงคุณครูก็ไม่ค่อยเด่นชัด แต่ว่าพยายามแยกให้นักเรียนเห็นอย่างชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการอธิบายใบงานนะคะ นักเรียน ใบงานใบที่หนึ่งเรื่องภาษาถิ่นนี้นะคะ ก็คือมีข้อมูลด้านบนให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็แบบฝึกหัดเรื่องภาษาถิ่นด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนดูว่ามันเป็นภาคอะไรและแปลว่าอะไร ส่วนใบที่สองนะคะ เป็นแบบทดสอบค่ะจำนวน สิบห้า ข้อให้นักเรียนอ่าน แล้วก็กากบาทด้านล่างในข้อที่ถูกต้องเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาถิ่นสี่ภาคก็ได้อธิบายให้นักเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน